คุณเคยสงสัยไหมครับว่า น้ำตาลในเลือดที่สูงไม่ได้ส่งผลแค่ทำให้น้ำหนักเพิ่ม หรือรู้สึกเหนื่อยง่าย แต่มันสามารถสร้างความเสียหายอย่างมหันต์ให้กับร่างกายของเราได้มากกว่าที่เราคิด หัวใจของคุณทุกครั้งที่ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง หัวใจของคุณทำงานหนักขึ้น เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตันได้เร็วขึ้นกว่าที่คิดไว้ครับ ดวงตาของคุณ น้ำตาลในเลือดที่ไม่ถูกควบคุม อาจทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของตา เสี่ยงต่อการสูญเสียการมองเห็น และยิ่งไปกว่านั้น การเห็นความสวยงามของโลก อาจเป็นสิ่งที่คุณอาจต้องเสียไป สมองคุณรู้ไหมว่าน้ำตาลสูงส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบประสาท ไม่ใช่แค่ความคิดที่ช้าลง แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมอีกด้วย แล้วไต คุณคงไม่อยากให้มันเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรใช่ไหมครับ การที่น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้น จนไม่สามารถรับมือได้ในที่สุด อย่ารอจนถึงวันที่สุขภาพของคุณพังทลายจากภายใน น้ำตาลในเลือดสูงเป็นภัยเงียบที่ทำลายร่างกายอย่างไม่รู้ตัว และผลลัพธ์ของมันอาจทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างที่คุณไม่คาดคิด แต่คุณไม่ต้องเผชิญปัญหานี้คนเดียวครับ นี่คือเหตุผลที่ Herbalix ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติที่ผ่านการวิจัยว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ถึง หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบเอ็ด วัน ด้วยพลังจากมะระขี้นกมะรุม เจียวกูหลาน อบเชย และโสม Herbalix จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณให้ดีขึ้นจากภายใน เริ่มต้นดูแลตัวเองวันนี้ครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาน้ำตาลในเลือดทำลายสุขภาพของคุณ Herbalix พร้อมดูแลคุณทุกวัน สุขภาพดี เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยสมุนไพรธรรมชาติ